สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่ครับคือรายการ KTFC Man of the Match ครับสัปดาห์นี้ครับแฟนคลับของพวกเราครับที่เข้ามาชมในสนามโหวตให้ครับเนสครับเตชะดลชูวิลาครับเป็น Man of the Match คะแนนเบียดกับมาสาครับแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นเนสครับได้รับตำแหน่งนี้มาสวัสดีครับน้อง
นี่ครับ
น้องชายแนะนำตัวหน่อยอีกครั้งหนึ่งชื่อจริงนามสกุลเป็นไง
ชื่อเตชดลชูวิราชครับ
อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
อายุสิบแปดครับ
ตอนนี้เราเรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่กรุงเทพคริสเตียนครับ
โอเคอ่ะแฟนคลับโหวตให้เรา Man of the Match ครับรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีใจครับ เพิ่งเล่นได้สองแมตช์แล้วได้ Man of the Match เป็นอะไรที่ดีมากครับ
โหอ่ะเรามาอยู่กับ KRUNGTHONBURI เนี่ยเลขสองแล้วเพื่อนที่น้องทีมเป็นไงบ้าง
พวกพี่ๆเขาดีครับ การเล่นบอลการเปิดบอลอะไรการ การเข้ากับทีมอะไรได้ดีมากครับ
แล้วนิสัยพี่เขาเป็นไงบ้าง
นิสัยดีทุกคนครับ ทุกคนเข้ากันได้ดีมากครับ
อ่ะพูดถึงจังหวะการทำประตูนิดนึงของเราประตูแรกที่ขึ้นนำเนี่ยเราเป็นคนทำประตูได้ลองเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าไอ้ตัวเล็กๆของเราเนี่ยไปทำไงถึงแย่งวงกับเขาจนได้ประตู
ผมว่าอยู่ที่เหลี่ยมครับ ผมอยู่เหลี่ยมข้างหน้าด้วย
อืม
การมาสะเปิดได้แม่นด้วย
อ่าเปิดแม่นมงถือว่าชิงชิงได้ก่อนว่างั้น
ชิงเล่นก่อนครับ ชิงชิงได้ก่อนเหลี่ยมเหลี่ยมดีกว่าครับ
โอเค
น่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่า
อ่าครับผมแล้วก็อ่ะสุดท้ายครับนัดหน้างานยากนิดนึงครับเจอราชประชาอยากให้เนสเนี่ยพูดกับแฟนเชิญชวนเข้ามาชมเกมหน่อยครับ
ครับนัดหน้าเป็นงานที่ยากนะครับ ขอเชิญแฟนบอล KRUNGTHONBURI เอฟซี มาเชียร์กันเยอะๆนะครับ ในนัดหน้าครับ
อ่านี่นะครับก็เป็นเสียงของเนสครับเตชะดลครับเพื่อนสิบห้าของ KRUNGTHONBURI นัดหน้าครับติดตามผลงานของเขาได้ติดตามผลงานของสโมสรได้ครับสำหรับวันนี้ครับผมแล้วก็น้องครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ